ผิดไหมถ้านักฟุตบอลในทีมของคุณนั้นจะเชียร์ทีมคู่รักคู่แค้นทีมที่คุณแทบอยากจะสบถใส่แฟนบอลฝั่งตรงข้ามทุกวินาทีที่ได้เห็นหน้ากันยิ่งถ้าเราบอกว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับ2ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแค่นึกภาพก็คงจะร้อนกันทั่วโลกกรณีล่าสุดเกิดขึ้นกับเว้าท์ เว็กฮอร์สกองหน้าตัวรับขวัญใจแฟนบอลยูไนเต็ดคนใหม่ที่อดีตของเขานั้นกลับมาทำให้แฟนบอลบางกลุ่มย้ำนะครับว่าบางกลุ่มไม่พอใจที่กาลครั้งหนึ่งเขาเคยประกาศตัวว่าเป็นแฟนหงแดงแต่แม่งโชว์ความเป็นลิเวอร์พูลโดยการเอามือไปสัมผัสป้าย This Is Anfield ก่อนเกมแดงเดือดซะอีกแน่นอนว่าแฟนบอลที่ผมบอกว่าบางกลุ่มถึงกับหัวร้อนและประณามเว้าท์ เว็กฮอร์สอย่างหนักเพราะป้ายนั้นหากนับเฉพาะนักฟุตบอลที่มาลงแข่งขันที่นี่มันก็มักจะเกิดกับการเอามือไปแปะโดยแข้งเจ้าบ้านซะมากกว่าหนำซ้ำเมื่อเกมจบลงด้วยสกอร์อัปยศประเด็นนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกก่อนจะไปหัวร้อนกันหากใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากทีมงาน FootballMax กลับมาที่เรื่องราวของเว็กฮอร์สผู้ที่เป็นแฟนหงแดงมาตั้งแต่ยังเด็กได้สร้างความเดือดดาลให้กับแฟนผีคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัวที่อ้างว่าจากคลิปที่เขาเอามือไปแปะป้ายนั้นก็เพียงพอต่อการยกเลิกสัญญากับเขาแล้วผมไม่สนภาพที่เขาจะชูถ้วยคาราบาวคัพกับเราอีกแล้วเขาต้องออกจากทีมไปเมื่อสิ้นสุดการยืมตัวแค่คลิปนี้ก็มากพอที่เขาควรจะต้องไปซะคุณไปสัมผัสป้ายแอนฟิลด์ทั้งๆที่เป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดได้ยังไงแฟนบางคนก็บอกว่าควรยกเลิกสัญญากับเขาหรืออย่างไรที่3ที่บอกว่าจากสกอร์ 7-0 มันก็ทำให้คิดได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่คุณไปแตะป้ายนั่นเพราะมันจะส่งผลให้ทีมคู่แข่งจบลงอย่างอนาถอย่างเช่นที่เจอร์เก้น คล็อปเองก็เคยโดนกับตัวเองเมื่อสมัยคุมดอร์ทมุนด์ผมบอกผู้เล่นว่าอย่าไปแตะต้องป้ายสัญลักษณ์ This is Anfield จนกว่าพวกเขาจะได้แชมป์มันเป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งเพราะผมเองก็เคยสัมผัสมันตอนคุมดอร์ทมุนด์และมันจบไม่สวยเพราะเราแพ้ไป 4-0 แต่คำกลด่าของแฟนบอลที่มีต่อเว็กฮอร์สนี่เป็นแค่บางส่วนนะครับเพราะจากที่ลงพื้นที่หาข้อมูลบอกเลยว่าคำพูดทำนองว่าร้ายเว็กฮอร์สมีอีกเพียบซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้นะเพราะการที่นักเตะคนหนึ่งเป็นแฟนอีกทีมแต่ต้องมาอยู่กับทีมที่เป็นคู่แค้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักฟุตบอลในอดีตก็มีมากมายที่เป็นแบบนี้อย่างเช่นปัจจุบันอย่างเควินเดบรอยที่ก็เคยบอกว่าเขาเชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่ยังเด็กแต่ก็ต้องเล่นให้กับซิตี้ทีมที่เป็นคู่แข่งแย่งแชมป์กันโดยตรงในช่วงหลายปีหลังหรือลูก้าโมดริชที่ก็เชียร์บาร์เซโลนามาตั้งแต่แรกแต่ชีวิตของเขาก็พาให้ตัวเองเหวี่ยงมาเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดแล้วทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่โดนโจมตีหรือเพ่งเล็งอะไรเลยนั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาเหล่านี้แสดงให้เห็นมากพอแหละมั้งครับว่าเขาเต็มที่ในสนามและคุกคามทีมตรงข้ามได้ในหลายปีตรงข้ามกับเว็กฮอสที่สำหรับแฟนผีบางกลุ่มมองว่าการย้ายมาของเขานั้นคือความล้มเหลวเพราะไม่มีสถิติที่จับต้องได้อย่างเช่นจำนวนประตูที่กองหน้าควรทำได้มากกว่า1ประตูจาก14เกมแถมผลงานในการเจอกันกับทีมเชียร์ในวัยเด็กเว็กฮอสยังเงียบเป็นเป่าสากอีกต่างหากจะบอกว่าการจับป้ายที่แอนฟิลด์เป็นชนวนเหตุให้สถานการณ์มันร้อนระอุขึ้นไปอีกหรือไม่มันก็ใช่แหละครับแต่นะครับแต่มันอาจจะเป็นความฝันของเขาตั้งแต่ยังเด็กก็ได้แต่มันก็อาจจะเป็นอีกแบบนะครับคือการท้าทายป้ายสัญลักษณ์นั้นอย่างที่เอียนไรท์ตำนานดาวยิงอาร์เซนอลเคยทำมาแล้วผมเคยแตะมันนะแต่ไม่ใช่ตอนที่กำลังเดินแถวลงสนามแต่เป็นตอนที่กำลังจะไปวอร์มอัพผมมองซ้ายมองขวาก่อนจะแตะมันเพราะผมไม่อยากให้เพื่อนๆร่วมทีมคิดว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติผมแค่ต้องการที่จะแตะป้ายนั้นเฉยๆซึ่งการที่เขาทำอะไรแบบนี้ในฐานะนักเตะที่เคยเป็นขั้วตรงข้ามลิเวอร์พูลอย่างรอยคีนก็ตอบกลับอย่างเจ็บแสบ มันก็โอเคละมั้งนะ มันเป็นวัฒนธรรมของนักเตะลิเวอร์พูลแต่มันไม่ใช่สำหรับนักเตะคู่แข่ง ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะไปแตะมันทำไมไรตี้ ผมคิดว่ามันโคตรงี่เง่าเลย มันดูเด็กน้อย คุณได้ประโยชน์อะไรจากมัน จากคำพูดของรอยคินเราพอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสำหรับฝั่งตรงข้ามของลิเวอร์พูลนั้นเขามองว่าป้ายนี้ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่ทีมอื่นต้องไปสนใจมัน บางฝั่งอาจมองไปที่ความมูเตลูในเรื่องของอาถรรพ์และอาจจะนำพาโชคไม่ดีมาสู่การแข่งขันในวันนั้นๆกลับมาที่เรื่องราวของ Wout Weghorst นะครับนี่คือหลักฐานที่เราจะยืนยันให้ทุกท่านได้ทราบว่าเขานั้นเป็นสาวกลิเวอร์พูลพันธุ์แท้จริงๆสำหรับผมลิเวอร์พูลวิเศษผมยังคงขนลุกเสมอมาเมื่อได้ยินเพลง You Will Never Walk Alone แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลายสโมสรชั้นยอดในอังกฤษเช่นกันนอกจากนั้นผมยังชอบมิลานด้วยนะเพราะพวกเขามีนักเตะดัชหลายคนที่เล่นที่นั่นเวกฮอสกล่าวกับดาโซดในปี 2020 แถมในปี 2018 เขาก็เคยบอกกับเดอะเทเลกราฟว่าเขาฝันที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่ถึงอย่างนั้นในฐานะเดอะคอปนะครับเวกฮอสน่าจะทราบดีถึงการแข่งขันที่ฝังรากลึกระหว่าง2สโมสรที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศมันเลยทำให้การกระทำของเขาคือเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ของเหล่าแฟนบอลบางกลุ่มและรู้สึกเหมือนว่าทีมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม อย่างเช่นตัวอย่างจากผู้ใช้งานทวิตเตอร์ที่บอกว่านี่มันเป็นเกม 12-10 ตั้งแต่เริ่มเลย อีกคนที่เห็นด้วยก็มาเสริมว่าเราแม่งแพ้ก่อนที่เกมจะเริ่มด้วยซ้ำในมุมมองของ FootballMax มองว่าเรื่องนี้ควรจะปล่อยผ่านไปได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่ทนโท่ว่าเวกฮอสทำผลงานได้ดีขนาดไหนเขาช่วยทีมในฐานะผู้ปิดทองหลังพระได้ในหลายๆเกมและตั้งแต่ที่เข้าสู่ปี 2023 แม้คนจะคาดหวังให้เขายิงประตูมากแค่ไหนก็ตามการกระทำของเขาที่อุโมงค์แอนฟิลด์ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขายังคงเป็นนักเตะของยูไนเต็ดไม่ว่าเขาจะเชียร์ทีมที่แฟนบอลของต้นสังกัดเกลียดเพียงใดถ้าเขาเล่นเต็มที่และพร้อมมอบทุกสิ่งที่มีให้กับสโมสรมันก็คู่ควรแล้วไม่ใช่หรือที่เขาจะเป็นคนของทีมต่อไป จากนั้นความเป็นมืออาชีพคือตัวแปรสำคัญสำหรับปัญหานี้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนทีมเชียร์ของเขาได้ แต่คุณสามารถทำให้เขารักสโมสรของคุณได้ ถ้าคุณสนับสนุนเขามากพอ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์